ฟันล่างคร่อมฟันบนจัดฟันแก้ไขได้แถมรูปหน้าดูเรียวขึ้น หลายคนอาจสงสัยว่าการจัดฟันสามารถเปลี่ยนรูปหน้าได้จริงหรือไม่ โดยเฉพาะเคสที่มีลักษณะฟันล่างคร่อมฟันบน ที่มักจะถูกแนะนำให้ผ่าตัดร่วมกับการจัดฟัน แต่จริงๆแล้วลักษณะฟันบางเคสอาจจะไม่ต้องพึ่งการผ่าตัดก็ได้นะคะ วันนี้ตาลจะมีเคสที่น่าสนใจมาแชร์ให้ทุกคนฟังค่ะ เคสนี้เป็นอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจเลยค่ะ คนไข้มีลักษณะฟันล่างคร่อมฟันบนหรือที่เรียกว่า cross bite ความต้องการของคนไข้คืออยากจัดฟันให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี โดยไม่อยากผ่าตัด ซึ่งคนไข้ค่อนข้างมีความกังวลว่าจะหลีกเลี่ยงการผ่าตัดไม่ได้ค่ะ หลังจากที่คนไข้ได้เข้ามาปรึกษาและประเมินลักษณะฟันของคนไข้แล้วเนี่ยพบว่าเคสนี้นะคะอาจจะสามารถแก้ไขได้โดยไม่ต้องผ่าตัดค่ะ แต่ต้องขออธิบายเพิ่มก่อนนะคะว่าการรักษาโดยไม่ต้องพึ่งการผ่าตัดเนี่ยไม่ใช่ทุกเคสที่จะทำได้ ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับโครงสร้างฟันของแต่ละบุคคล และปัจจัยอื่นที่ต้องพิจารณาร่วมกันค่ะสำหรับเคสนี้เราได้วางแผนการรักษาและเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมกับคนไข้ ใช้เครื่องมือการจัดฟันแบบใสร่วมกับการเกี่ยวยางดึงฟัน เพื่อช่วยปรับตำแหน่งการสบฟันให้ถูกต้อง โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดและที่สำคัญไม่ต้องถอดฟันด้วยค่ะ หลังจากที่คนไข้จัดฟันเสร็จแล้ว สังเกตได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเลยค่ะ ฟันสบกันได้ถูกต้องขึ้น รูปหน้าดูสมดุลขึ้น ทำให้ใบหน้าดูละมุนและเรียวขึ้นค่ะ คางก็ขยับเข้าสู่ตำแหน่งที่เหมาะสม ริมฝีปากบนก็ดูดีขึ้นตามธรรมชาติ และฟันบนค่อมฟันล่างได้อย่างถูกต้อง คนไข้พึงพอใจกับผลลัพธ์มากค่ะ สุดท้ายแล้วการจัดฟันช่วยเปลี่ยนรูปหน้าได้จริงหรือไม่ การจัดฟันสามารถช่วยปรับสมดุลรูปหน้าได้ค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับลักษณะโครงสร้างฟันของแต่ละบุคคล บางเคสเปลี่ยนแปลงชัดเจน บางเคสเปลี่ยนแปลงน้อย แต่ที่แน่ๆ คือการจัดฟันช่วยทำให้ฟันเรียงตัวดีขึ้น และเพิ่มความมั่นใจได้แน่นอนค่ะ ถ้าใครมีปัญหาฟันล่างสบคร่อมฟันบน หรืออยากรู้ว่าเคสของตัวเองสามารถจัดฟันโดยไม่ต้องผ่าตัดได้ไหม สามารถลองเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะคะ
เริ่มต้นวันที่ดีด้วยรอยยิ้มที่ Dentajoy